เอาละฮะก็กราบสวัสดีชิโก้นักปั่นสล็อตท่านผมนี่เราเจอครับผมและตอนนี้ก็มาอยู่ที่เว็บผม ULTRACLUB แปดแปดผมนี่เว็บสล็อตแตกง่ายต้องเว็บผม ULTRACLUB แปดแปดผมมีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยผมมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่ให้ทุกท่านเพียบผมนี่ทุกท่านอยู่ add ไลน์ไปผมหรือใต้เมนของเราจากกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์มีให้ครบจบทุกความต้องการที่เว็บนี้ผม ULTRACLUB แปดแปดนี่ทุกท่านอยู่เอาเรื่อง และตอนนี้อยู่ที่เกมผมนี่เกมสล็อตผม Zombie Outbreak ผมนี่ <laughs> อย่าดูว่าซอมบี้ช้อนเข้าที่หน้าผมจัดให้ทีผมมา มาเว็บนี้ไม่ต้องห่วงผมไม่ว่าจะ bet จะน้อยจะมวยจะเด็กจะอะไรไม่รู้ใส่ได้เลยผมโอ้โหมาเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่ scatter เข้าง่ายแตกหนักวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักต้องมาที่เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นผมบอกเลยผมทุนน้อยแตกหนักแน่นอนแจ๋วดินี่เปิดมาเปิดมามาดิคูณมาคูณห้ามา แจ๋วดิคูณสิบมาแล้วผมตีนะแจ๋ว มีต่อเนื่องว่าโอ้โหแม่เจ้าโบยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมเซ็ตจอซื้อต่อต่อก็ได้ใครผมพันร้อยน้องช็อตนี้สิบหม้อไปผมโอ้โห โคตรสุดไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผมดูสิผมโอ้โห super mega win หมื่นเก้าผมโอ้โห มันช่างสุดซะเหลือเกินผม ขยับ bet ผมใส่ได้สายผมน้ำขึ้นต้องให้รีบตักสล็อตแตกต้องให้รีบใส่ผม <laughs> หวานเจี๊ยบ แจ๋ว ตอนนี้กำไรสองหมื่นไปแล้วผมโอ้ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆผมมากเว็บตรงไม่ต้องหัวผมมีกำไรแน่นอนผมหวานเจี๊ยบ แจ๋วคูณห้ามา สายไปผมเรื่อยๆยาวๆผม ไม่หนักผมไม่ออกบอกเลยผม ไม่ถึงแสนผมไม่ออกผมเอาให้สุดหมุนให้ดูผมว่าเว็บตรงแตกง่ายขนาดไหนแตกแล้วต้องแตกอีกผม ไปผม หน้ากาก หน้ากากกระดาษแล้วมีตะคูณนะ เอาเรื่องมาผมรอดยามา เอาหน่อยชี้ๆแบบแป๊ะผมเรื่อยๆเลี้ยงๆผมสวยดิ แจ๋วดิไม่มาแล้วผมนี่นะโอ้โหแล้วคูณแปดผมโป๊กไปดิโอ้โหแม่เจ้าโบยพระเจ้าช่วยกล้วยทอทอดกล้วยเซ็ตยอชูต่อต่อได้ไกลผมฮัลโหลน้องร้อยหม้อผมเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกรีบรีบมาจัดเลย super mega win ของเก้าหมื่นเดิมวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักรออะไรผมรีบมาใส่กันเลยผมเกมนี้กำลังแตกดีผมจัดไปผม ตอนนี้กำไรแสนกว่าผมเข้ามาไม่กี่นาทีผมดูสิผมโอ้โห มันสุดซะเหลือเกินผม แจ๋ว มาดิ คูณห้ามาผมสวยดิ ตอนนี้แบบว่านักกระดิกตีนล้อมชี้ๆแบบแป๊ะผม โคตรสุด แจ๋วมา สวยดิเอาหน่อยขอหน้ากากหน่อยยังไงป้าเดี๋ยวโอ้โหแม่เจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมเซ็ตยอสู้ต่อสก็ได้ขายผมพะลุยดงร้อยหมดจะให้เต็มคาราเบลเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงเราไปจัดกระดับเว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์มีให้ครบจบทุกความต้องการผมดูดิโหยังไหลไม่หยุดผมดูสิโอ้โห อะไรก็ฉุดไม่อยู่ผมวัยรุ่นทุนน้อยแตกหนักต้องมาที่เว็บผมโอ้โหคูณห้าสิบด้วยแจ๋วเลย มาแล้วผมอะไรก็ฉุดไม่อยู่ผมมาดูยอดรวมดีกว่าผมโอ้โห โคตรสุดผมบอกเลยว่าไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผม super mega win สามแสนห้าผมโอ้โห บ้าไปแล้วผม ขอสักหน่อยผม กำไรสักห้าแสนกว่ากำลังดีผมโอ้ยซอมบี้คลั่งครับผม เอาเรื่องมาดิแจ๋วดิ หมาผมสวยดิและคูณสิบสามเลยป้าเข้าไปดิ ตอนนี้แบบว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะผมโอ้โหมาผมนี่ไงนะมาอีกแล้วผมมา และคูณสามสิบเอ็ดเป้าเข้าไปดิโอ้โหแม่เจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเซ็ตยอสู้ต่อซอสใครผมพะลุยนงร้อยหมอดจะให้เต็มคาราเบลดูสิโอ้โห เว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดีผมรีบมาจัดกันเลยใครเป็นวัยรุ่นทุนน้อยนี่รีบมาตอนนี้ผมเกมนี้กำลังแตกดีผมซอมบี้กำลังคลั่งเลยผมโอ้โห mega win แล้วผม super mega win ก็มาอีกผมนี่กันนะอะไรก็ฉุดไม่อยู่บอกเลยผมแสนหกครับผมโอ้โห มันช่างสุดซะเหลือเกินผม ไปต่อผม โอ้โหของกำลังขึ้นเลยผมจังหวะผมน้ำขึ้นต้องรีบตักแล้วแตกเราต้องรีบใส่ผมนี่ไม่ใส่ได้อยู่ไหวครับแบบนี้แตกง่ายแบบนี้ผม สุดซะเหลือเกิน แจ๋วดิ มาอีกแล้วผม ขอสักหน่อยผมของกำลังขึ้น มาวายมา มี เอ อยู่ผมมาคูณสองมา สวยดิหน้ากากลงมาผมมาคูณห้าแล้วผมโป๊กไปดิ แจ๋วดิคูณห้าอีกผมเอาแล้วผมเลยเลยเรียงเรียงจังหวะนี้ว่าไงลูกพ่อแจ๋วดิโอ้โหแบกจะวัวแล้วคูณสิบอีกแล้วผมโอ้โหเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดิผมรีบมาจัดเลยผมวัยรุ่นทุนน้อยพลาดไม่ได้ผมดูสิ super mega win แสนเก้าผมโอ้โห ช็อตนี้พอเลยผมโอ้โห อะไรกับเนี่ยเข้ามาเดี๋ยวผมกำไรแปดแสนกว่าผมไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บผมยิ่งเป็นวัยรุ่นทุนน้อยมาเว็บนี้บอกเลยผมเนี่ยกำไรที่เห็นผมโอ้โหโคตรสุดอย่าเลยผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นโบในกิจกรรมนี่ให้ทุกท่านเพียบผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงเราจากกระด้ามเว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์มีให้ครบจบทุกความต้องการที่เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นแตกล้านกระจายล้านมาแล้วผมไม่ต้องห่วงมั่นคงปลอดภัยการันตีจากใจเว็บนี้ของจริงครับผม สุดจริงๆผมโอเคผมขอตัวไปสโลเกมอื่นต่อดีกว่าผมเพราะว่าผมเขายังมีเกมให้เล่นอีกเพียบผมไม่ว่าจะเป็นเกมค่ายเล็กค่ายใหญ่ผมก็ยกไว้ให้ที่นี่ผมครบจบในเว็บเดียวมีให้ทุกอย่างไม่ต้องห่วงขอตัวไปก่อนผมอ้าวเรื่อง